มันตกใจกันเจ้าเลย
อืม
แต่เราก็หากันจนเจอ
ไม่เวลามันหลอกถึงต้องข้ามมาแขนมันแต่มันดันอีหลองอะไรแต่มันกลัวแต่มันไอ้หลองถึงบอกมันชินว่ามันมันไม่มันขุนคนแล้ว
อ่า
นี่มันกลัวอะไรแต่มันตามอีหลองอ่ะ
อ่า
มันน่าจองอีหลองอ่ะ
เอาสามแปดลิกซะแล้ว
เอาเอาไม่ฟัง ไอ้ไม่ฟังจัดจัดเลย
อือหืออือหือ
ก็เจอไหมอ่ะกินยังไง
อืม
กาวนะกาวนะเมื่อกี้กาวนะ คลิปนี้อย่าให้กอนเห็นนะ
<laughs> เอ่ยชื่อเลยเหรอครับ
อ๋อ
นี่ว่าเวมทำอีกจันต้องจันเลยใช่ไหม
เสียคนไปแล้วครับ อือหือ มันดีดทุกคนเลยสามแปดพีเตอร์
ดี
มันจะดีดทุกคนเลย
ดูมัน ตุ๊ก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 เหมือนเรา
ของดีนะมันเพ่งมากเพ่งมาก
อืม สู้ดีสู้ดีมันลองเพลง
คือมันไม่ไม่ใช่หนักสักทีเดียววะ อื้อหือ
นี่แต่ก่อนแกไม่แกไม่ติดกาวไงเวลาวิ่งมันจะปั้นทางทางทางไม้เลยไง ที่นี่ต้องมาติดกาวมันได้แน่ๆนะ
อ๋อ อืม
หรือว่ามันเห็นเจ้าของเก่าไหมอ่ะเจ้าฮะ
เอาอย่างนี้กันไม่ต้องแย่งอยู่กับผมดีกว่า
ขึ้นจังเว้ยขึ้นจังเว้ย
เห็นเตยแล้วต้องไปเห็นเตยแล้ว
นี่ล็อกกับขายฟอร์มเดิมเลย
อืม
เกือบแล้วเกือบฟอร์มเดิมแล้วนะเกือบแล้วนะ
เออถ้าทักทักสองเดือนนี่เต็มเลย
อือหืออือหือ
อืมแต่ว่ามังอะไรมังใช่
อืม
เราไปหันใช้ลาวได้
ไอตัวนี้อีกเดือนหนึ่งเลยนะเต็มนะ
สักพักเลยนะ
สักพักหนึ่ง
นาตยาท้ายคนไม่เหรอเตยเนาะ
อืม
เลยแก็บมันเลย
ตัวไหนอยู่หลังบ้านนะ
ไอแสน
ผมไปฟังแล้วว่างเนียน
เอามันเล่นนะ
ปุ๊บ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 
นี่ถ้าได้ถ่ายถ่ายคนสักทีนี้แล้วก็ไม่ไม่ต้อง อัดน้ำแบบของแกมากนะ
อืม
ก็คือตอนท้ายให้กินเนี่ยพอเนี่ยหยุดเลย
แล้วก็ให้ให้อาหารเม็ดอย่างเงี้ยบายๆเลย
นี่ เออนี่ตั้งนี้